สวัสดีครับ ผมเป๊กครับ BMW Genius ครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Test and Talk by BMW Genius Europa Motor นะครับ วันนี้ครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Parking Assistance ครับ ตัวนี้นะครับ รถยนต์รุ่นนี้นะครับ ที่เรามาทดลองกันอยู่เนี่ยก็คือ BMW 330e M Sport LCI นะครับ ตัวนี้ไอ้ Parking Assistance เนี่ยมันคือการจอดอัตโนมัติทั้งขนานและเข้าซองนะครับ ระบบเนี้ยตัวรถอาจจะทำงานเองอัตโนมัติเลย แต่ผมต้องบอกว่ามันจะมีเงื่อนไขบางอย่างนะครับ ก็คือเงื่อนไขของเขาคือ ช่องจอดรถเนี่ยมันจะต้องมีขนาดที่มันเหมาะสมนะครับ มีรถคันด้านข้าง เพื่อให้เซ็นเซอร์ของรถเราเนี่ยกะระยะได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าระบบมันทำงานกันยังไง Parking Assistance นะครับ ตัวระบบตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งเอาไว้ครับ มันจะต้องมีเงื่อนไข ของช่องจอดรถเหมือนถึงว่ามีคันด้านซ้ายอย่างเงี้ยครับ หรือว่ามีคันด้านหน้าด้านหลังในกรณีที่เราจอดขนานนะครับ เนี่ยตอนนี้เรากำลังหาช่อง จอดอยู่นะครับ ระบบนี้ครับวิธีการทำงานมันง่ายมากเลยครับ เวลาที่เราจะเจอช่องจอดด้านซ้ายมือครับ ให้เรากดปุ่ม เปิดระบบตรงนี้นะครับ พอเราเปิดปุ๊บเนี่ย ผมแนะนำให้ท่านที่จะใช้ระบบอะครับเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ตัวรถเนี่ยตอนนี้เขากำลังสแกนหาช่องจอดที่เหมาะสมอยู่นะครับ แล้วก็ค่อยๆไหลเข้าไปนี่อย่างนี้เขาเจอแนวขนานแล้ว แต่เรายังไม่เอาเราจะจอด แนวเข้าซองนะครับ แล้วก็ไหลไปอีกครับ เราสามารถเลือกช่องได้ใหม่ครับ แล้วก็ไหลเข้าไปได้เลยครับ ผ่านช่องนะครับ ผ่านช่องที่เราจะจอดนะครับ นี่พอเขาเจอแล้วครับเขาก็จะแสดงตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องคุมอะไรเลยครับ เราแค่ทัชสกรีนไปในช่องที่เราจะจอดครับ กล้องถอยหลังทำงานอัตโนมัติเกียร์เปลี่ยนเองนะครับ แต่เรายังแนะนำให้ลูกค้าคุมเบรกอยู่นะครับเนี่ยครับเท้าผมยังคุมเบรกอยู่นะครับเขาก็จะค่อยๆไหลเข้าไป นี่พอจังหวะนี้ครับเขาจะเปลี่ยนเป็นเกียร์เดินหน้าเองพวงมาลัยหมุนขวาเองครับ แล้วก็ค่อยๆไหลไปไหลไปครับ นี่ เปลี่ยนเกียร์ถอยหลังเองครับพวงมาลัยหมุนเองครับ แล้วก็ค่อยๆไหลเข้าไป นี่ พออะไรที่เขาสมบูรณ์แล้วครับพวงมาลัยจะตั้งตรงนะครับ เกียร์จะอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์จอดนะครับ เบรกมือดึงให้เองอัตโนมัติ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่รถเขาเข้าเนี่ยครับ ผมไม่ได้คุมอะไรเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังอยากให้ลูกค้ายังอยากให้ใช้เท้าเนี่ยค่อยๆประคองเบรกดีกว่า ผมใช้คำนั้น เพื่อให้การทำงานเนี่ยมันสมบูรณ์ 100% ครับผม เนี่ยครับ อย่างถ้าเป็นตามพวก สถานีบริการน้ำมันอย่างเงี้ยครับ ที่เขาจะมีช่องจอดรถที่เป็นแนว ไม่ตรงอ่ะผมต้องตอบว่ายังไงเอียงๆอย่างเงี้ยครับ ตัวช่องจอดแบบนี้นะครับ มันไม่เข้าเงื่อนไขใน Parking Assistance นะครับ ระบบจะไม่ทำงานถ้าเกิดเงื่อนไขมันไม่สมบูรณ์ ซึ่งการจอด เอียงๆแบบเนี้ยมันระบบนี้ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ต้องขนานหรือเข้าซองเท่านั้น เดี๋ยวผมจะไปจอดขนานให้ดูนะครับ เมื่อกี้เราจอดถอยเข้าซองกันแล้ว ว่าจอดขนานเนี่ย มันฟังก์ชันการทำงานมันคล้ายๆกัน แต่ว่าการที่เราจะ confirm อะครับเวลาที่ confirm เราต้อง confirm ที่หน้าจอ ว่าเขาหาช่องแบบขนานหรือแบบเข้าซองเจอมากกว่าครับผม อย่างนี้ครับ เราเริ่มต้นการทำงานด้วยปุ่ม P ครับ เราจะจอดแบบขนานให้ดูนะครับอันนี้ครับ เราก็ไหลเข้าไปได้เลยครับ เราจะจอดต่อท้ายคันนี้นะครับ แนะนำให้ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวนะครับ นี่ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ มันจะต้องมีเงื่อนไขนะครับ เราต้องไหลเข้าไปเนี่ย เราต้องจอดขนานกับเขาเลย เนี่ยพอเขาเจอนะครับ เราจะกดปุ่มนี้ นะครับ แล้วเราก็สามารถปล่อยเบรกครับ ตัวรถอะครับเขาจะหักพวงมาลัย เกียร์เขาก็เปลี่ยนเองนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเกียร์นะครับเนี่ยครับ นะครับ เขาก็จะเดินหน้าเข้าจอดครับ เช่นเดียวกันครับ พอเขาจอดเสร็จแล้วปุ๊บระบบจะใส่เกียร์ P เบรกมือดึงให้อัตโนมัตินะครับเนี่ยสังเกตว่าเราจอดช่องเนี่ยเราจอดต่อท้ายคันสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูกันว่าเขาจะจอดได้ตรงกับคันขาวหรือไม่ครับผม ครับและนี่ก็เป็นการใช้งานระบบ Parking Assistance นะครับ ผมขอเน้นย้ำนะครับว่าเราจะต้องมีเงื่อนไขในการจอดนะครับ ช่องจอดต้องมีขนาดที่เหมาะสมนะครับ แนะนำให้เปิดไฟเลี้ยวเลือกด้านที่เราจะจอดเพราะระบบเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปถ้าเขามีทั้ง2ด้านเนี่ยเขาอาจจะหาทั้ง2ด้านก็ได้ให้เลือกเปิดไฟเลี้ยวด้านที่เราจะจอดนะครับ วันนี้ก็คร่าวๆก็จะ Parking Assistance ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมเป็ก BMW Genius Europa Motor ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ